โอ้โหมองไปมุมนี้อลังการมากนะฮะจะเห็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วนะครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้นะฮะ มุ่งหน้ามาแต่นครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ จะมุ่งหน้าผ่าน เขื่อนลำตะคองสีคิ้วได้มั้นี่ โธ่ ความงามและความตื่นตาตื่นใจของเมืองไทย โอ้ มุมสูงๆไอ้ทองเอ้ย
อืม
ไอ้ทองเลี้ยวเห็นบ่กังหันลมนะ
เห็นเห็นเห็น
พี่น้องฮะมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มากับบ่าวทองเลยมื้อนี้ เห็นบ่น่ะพัดลมนะอ้าย
เห็นแล้วโอ้แต่ว่าไอ้ฝั่งนี่เขาบ่ได้แอมนี่หว่า
แอมเฮ็ดคือกันฟังนี่ก็มีได้
เอ้า
หลังคานี่นะ
เออ
ฟังนี่ก็มี
เอ้า มีอยู่ไสนี่คือว่าบ่มี
นี
มันมีแต่ฝั่งเดียวหันมีอยู่ไส
่ โอ้ย ไอ้ทองข่อยเดี๋ยวจะเสียว่าเฮ้ยเฮ้ย
นี่เด้
ฟังนี่ก็มี
มันก็ไปหลายเติบอยู่เด้คือบ่เห็นมี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้หมายถึงหลังคาเห็นบ่
แม่น
นี่
โอ้ <laughs> มันอยู่ทางหน้าเอ้า มันคือตัวยาวตัวสั้นวะ
โอ้ยพื้นที่มันบ่คือกันเนี่ยพื้นที่ฝั่งนั้นน่ะเขตพื้นที่ของ เรือนจำมันสิกว้างแต่ฝั่งเนี่ย
อ๋อ
อาจจะบ่ค่อยมี นะฝั่งที่มุ่งหน้าบนถนนมิตรภาพไปทางซีคิวนะฮะ
อ๋อ เออว่ะ
ตอนนี้เราก็ถือว่าอยู่ที่ ความอลังการอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเคยสงสัยหลายเทื่อมื้อนี้ก็กระจ่างแจ้งแล้วเด้กระจ่างแจ้งแล้วเด้ มากับไอ้ทองข่อยไอ้ทองมันก็โอ้ย สงสัยหน่อยสงสัยใหญ่
เอาของเคยมาแต่ฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้นราคามันยาว มันมาฝั่งนี้แม่นอีหยังครึ่งเดียว
อุโมงค์ยาวบ่แม่นหลังคายาวอ้ายเอ้ย
อันนะ อุโมงค์บ่
แม
จัก่
นนี่แหละอุโมงค์เหล็กหลังคา
จักแหล้ว ก็เว้าผิดเว้าถูกไปซั่นแหละ
โอ้ยนอเจ้านี่เนาะ
อู้แต่ว่าทางเทิง
จังได
มีกังหันมีพัดลมใหญ่
ใส
พู้นแหล้ว พู้น โอ้ยทำไมมันหลายคักพัดลมก็ได้ พัดลม บนยอดภู
พัดลมเป็นตาเย็นหน่อยเนาะ
เออ
เอ้ยเห็นแล้วบ่ธรรมชาติเห็นแล้วบ่เต็มสองตาแล้วบ่
เห็นแล้วโอ้ยเขียวงามอีหลี
นี่ฟังนี่ไอ้โถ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 
เขียวงาม
สลบลงไปสลบลงไปมองข้ามไปจะเห็น
ป๊าดโธ่
เขื่อนลำตะคองน้ำใหญ่กว้างนี่ไอ้ โอ้มื้อนี้อากาศดีไอ้เท่าเอ้ย
เออ เออว่าขาขึ้นกับขาลงมันต่างกัน
ต่างกันบ่
ต่างกันบรรยากาศ
พูนมองไปชั้นล่างด้วยไอ้บ่
ขาเที่ยวจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปทาง โคราชนี่บ่ค่อยเห็น น้ำบ่ค่อยเห็นเขื่อน
นี
แต่หลัง่จากที่โคราชมานี่จะเห็นอันนี้นำ
ขามาจากนครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อมาจากโคราชนะครับบน
ป๊าดโธ่วิว
ทางลอยฟ้า
เห็นชัดเจนชัดแจ๋วเลย
ชัดเจนบ่อ้าย
แม่น
เนี่ยถนนนี่ฟังนี่เนี่ย
ป๊าดโธ่
โอ้ยก็ดีใจนำเจ้านี่อ้ายเอ้ย
ฟังหัน พุ่นถนนเก่าถนนหลัก ก็ขึ้นๆลงๆอยู่
ถนนมาตั้งแต่นครราชสีมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฟังนั่นเป็นถนนมิตรภาพเนี่ยด้านบนนี่เป็นมอเตอร์เวย์
เออ
M6 นะฮะบ่าวกับบ่าวทองก็ถือว่าได้พากันมาถ่ายคลิปอีกแล้ว เบื่อบ่เจ้าอ้าย
มันก็บ่เบื่อแล้ว
ห้วย
มันได้บรรยากาศ
เทื่อมี FC มันก็โอ้ยว่าซั่นนะฮะถ่ายตั้งแต่ คลิปเก่าคลิปเดิมมาให้เบิ่งจักแม่นอีหยังสองคนนี่ว่าซั่น
อ้าวคันเจ้ามาก็เจ้าก็สิว่าโอ๊ยน้อ มามันก็เพลินคือกันเด้นี่ขาขึ้นกับขาล่องนี่มันบ่คือกันเด้
โอ้โห
คนละอย่าง
วิวมันบ่คือกันเนาะอ้ายเนาะ
งามวิวแม่นวิวโอ้สุดยอด
วิวนี่ก็คือว่าเป็นวิวที่เฮามุ่งหน้ามาจากนครราชสีมานะฮะมุ่งหน้าไปที่ปากช่องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ
เออ
อู้อ้ายทั้งถนนทั้งน้ำไอ้ท้อง
แม่น แต่ว่าวิวมาตั้งแต่ไอ้นครราชสีมาเข้ากรุงเทพนี่วิวสิดีกว่า
แม่นบ่อ้าย
แม่น เพราะว่ามันสิเห็นถนนสายเก่าถนนหลัก ตัวเก่าน่ะขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆแม่นแล้วก็สิเห็น
มองเห็นได้กว้างไกลเนาะอ้ายเนาะ
แม่น้ำเห็นเขื่อนนำ
เอออีพ่ออีแม่เอ้ย
ผสมปะปนกันไปแล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆตีนภูก็มีแต่ ต้นไม้ดอกไม้
คลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะเฮาก็ถือว่าได้มีโอกาสเที่ยวไปเที่ยวมาทางนี้ก็ถือว่าดูในช่วงนี้เนาะ
ดู
นะฮะคลิปนี้ก็
หลายเรียบหลายรอบหลายเที่ยวอยู่
เป็นคลิปที่ บ่าวบวกกับบ่าวทองก็จะกลับแล้วเนาะพี่น้องมาตั้งแต่โคราชนะฮะจะมุ่งหน้ากลับไปปากช่องแล้วก็จะเข้าไปสมุทรปราการนะ
บ่โดนบ่นานจักหน่อยก็มาอีก
แล้วก็สิมาอีกเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะอาทิตย์หน้านะฮะจะไปอุบลเด้
เนี่ยมาอีก
นะฮะคลิปนี้เฮาก็ถ่ายทำนะฮะเฮาถ่ายทำในเดือนของเดือน6เนาะเนาะ
แม่น
ปีพ.ศ. 2567เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ โอ้ยอ้ายเบิ่งดิ
โอ้ ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่แฮงคักนี่แฮงงามนี่
แต่ละการตาเลย
หลังจากเฮ็ดนี่ก็ไปเห็นฮอดพุ่นเด้ทะลุฮอดพุ่นเลย ป๊าดโธ่
เป็นวิวที่บอกเลยว่า
วิว
สุดยอดเลยเนาะอ้ายเนาะ
เฉพาะวิวหม้องนี้นะ วิวหลักล้านเลยแหละ
หลักล้านเลยว่าให้คะแนนเท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่
แม่น แม่นๆๆ
คะแนน10ให้เท่าไหร่
คะแนน10
ให้11
เอาให้20เลย
เอาโถโหอ้ายข่อย
คูณ2
โถมื้อนี้ถือว่าอากาศดีไอ้ท้อง
แม่นอากาศดี
ชัดเจนเด้ถ่ายรูปเนี่ย
ชัดเจนชัดแจ๋ว
ถนนกว้างขนาดนี้อ้ายว่าจักเมตรนี่อ้าย
ฮะ
ถนนนี่จักเมตรไหนวะ10เมตรได้บ่ความกว้างนี่
เฉพาะ
ฝั่งเดียวเนี่ย
ค่าลงบ่
แม่น
หว่า10 เมตรอีสังมันกว่าเด้
เท่าใด กว่าบ่อ้าย
เฉพาะเลนเดียวมันก็5-6 เมตรเลยเด้
โธ่บาว่าซั่นบ่
แม่น
เอ
เฉพาะเลนเดียวก็5-6 เมตรเลยเด้
้ ช่วงนี้มุมนี้อ้ายช่วง ตรงสกายวอล์กไอ้เขื่อนลำตะคองเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงหักศอกเลย
เบิ่งเอานี่เบิ่งเอานี่แม่น
แม่นบ่ ช่วงหักศอกเลย
ฝั่งซ้ายเป็นถนนเด้
แม่น
ฝั่งขวาเป็นทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยตอนที่เฮามาจากถนนเนี่ยอ้ายเราจะมองเห็นฝั่งนี้แบบโอ้โฮถนนตระการตาขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อา แม่น งามงามงาม
อ๋อ อลังการเด้อยากให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเราเนี่ยมาเห็นนี่ฮะมาแล้วก็ถือว่าขับรถด้วยความระมัดระวังเด้อนะครับเคารพกฎจราจรอย่าขับแส่ขวานะครับประชาสัมพันธ์หรือว่าบ่ฝากถึงพี่น้องบ้านเราถ้ามาเที่ยวประเทศไทยเด้อ้าย
แม่น
เออไอ้ทอง
ถ้าแซขวานี่แซขวานี่
เป็นจั่งใด
แซหลายๆมันบ่ได้เดะ
ผิดกฎจราจรเพิ่นแหละ
เพราะว่า แม่น เพราะว่าไอ้ช่วงขวานี่เขาปล่อยให้คนที่มันแล่นไว
โอ้รถที่มีความเร็วหรือว่าแซงเนาะอ้ายเนาะ
เร็ว แม่น เพื่อแซง นะ ใส่หลายๆก็บ่ดีตำรวจสิจับ
เออนี่ อ้ายเบิ่งนี้อ้ายเบิ่งนี้แม่น้ำ
โอ้ยแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำ แม่น้ำ
เพิ่นบอกว่าไอ้ถนนมิตรภาพเนี่ยอ้ายสายเก่าสายเดิมอยู่ในน้ำเด้
แม่นบ่
แม่นช่วงที่น้ำลดจั่งเห็นว่าซั่น ถนนมิตรภาพที่ออกมาจากสระบุรี
แสดงว่าถนนหลักที่ อยู่ทางเทิงนี่แสดงว่าเป็นถนนที่เขาเฮ็ดใหม่ตัวเนี่ย
น่าจะเป็นเฮ็ดใหม่เนี่ย
เออ
เก่าๆเดิมๆก็พู้นแหละ
เฮ็ดใหม่ยังบ่พอมาเฮ็ดทางด่วน
โอ
โอ้
ย
ยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
พุ่นน่ะ
สุดยอดอีหลีออหลอพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เขาเฮ็ดเพื่อความสะดวกสบายเบิ่งเด้
มายามใดก็แล้วแต่ที่อ้ายอดบ่ได้อีหลีเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เพราะว่า มาฮอดนี่มันสิเพลินแหนะทุกคน อยู่ในคลิป กับ ตัวจริงมันคนละอย่างกันเด้
จั่งใดเล่าสู่ฟังแหน่
เพราะว่า เบิ่งในรูปก็แม่นอยู่ดอกแต่ว่ามันถ่ายแต่หม้องเก่าหม้องเดิมมันเบื่อแล้วให้เจ้ามาเบิ่งตัวจริงเบิ่งมาฮอดนี่นี่เจ้าสิอยากถ่ายตลอดเด้สิบอกเด้
เออ โอ้
เพราะว่าฤดูใบไม้นี่มันสิเปลี่ยนตลอด มันบ่คือเก่าเด้แม่น
ว่าซั่น
เห็นบ่ใบไม้นี่ บางคลิปบางเทื่อเนี่ยเราถ่ายนี่ใบไม้มันเหลือง
อื
แล้วมันก็ร่วงแล้วก็ขึ้นมาใหม่มันนี่ใบไม้สิเขียวสิงาม
ม เอาเป็นว่ายามแล้งยามฝนยามหนาว
แม่น แม่น
ก็สิต่างกันเดะพี่น้องเอ๋ย
ต่างกัน แล้วก็
วิวนะ
เข้ากันกับบรรยากาศนี่แหละ
โอ
ถนน้นี่แหละ
เข้ากันกับบรรยากาศี
เข้ากันด
การเดินทางแบบมินิมินิเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็ถือว่าเปิดให้แล่นแล้วก็ทดลองใช้ฟรีก่อนเนี่ย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยังก่อสร้างยังบ่ทันแล้วเสร็จ
อา
นะก็
เนี่ยจักหน่อยถ้าเขาเปิดป้ายนี่แฮ่งสิงามกว่านี้
คลิปก่อนหน้าบ่าวโบเองก็ถือว่าเว้าเร็วเกินไปอ้าย บ่าวโบ้บอกว่าทางด่วนจุดนี้เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์
เออ
M6 บางปะอิน ไปโคราช
อ่า
ตอนนั้นบ่าวโบ้ก็บอกว่าบางปะอินอยู่จังหวัดโคราชโอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าเร็วเว้าไวกับ ขอโทษขออภัยเนาะบางปะอินอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่า
<laughs> โอ้ FC เพิ่นก็ว่าโอ้บ่าวโบ้เอ้ยบางปะอินบ่ได้อยู่โคราชเด้อเพิ่นว่า ลืมเนี่ยว่าสิบอกว่า ทางด่วนบางปะอินโคราช
อ่า
นะฮะ
พัดวายอยู่โคราช
เพราะว่าบางปะอินอยู่โคราชว่าซั่นโอ้ยอำเภอบางปะอินอยู่จังหวัดนครราชสีมาว่าซั่นเว้าไว้ลืมเจ้าของโอ้
เออ
เอา ก็ถือว่า
เอานครกับนครเหมือนกันเนาะ นครศรีอยุธยา
<laughs> พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็นครราชสีมา มันคือกันดิ
มันก็แบบมันก็เขาเว้าเร็วนะฮะเว้าเร็วเดี๋ยวกับ
อ่า
เว้าแบบโอ้ลิ้นพันกันเจ้าของก็ได้เจ้าของก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยนี่นะคือความอลังการที่บ่าวโบ้เองอยากถ่ายทอดนำเสนอเด้ทุกท่านเลยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความตื่นตาตื่นใจของประเทศไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นความตื่นตาตื่นใจ
แม่น
ของเมืองไทยอันนี้ยังบ่ทันหมดได้
แม่น
นะความอลังการของประเทศไทยนะครับมีพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นว่าอยากจะเห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ M6 ช่วงทางลอยฟ้าขึ้นไปเบิ่งให้แหน่เพิ่นว่า
อันนี้แค่ช่วงหน่อยๆหนึ่งนะเนี่ย หน่อยๆเขาเปิดให้บริการแค่น้อยเดียว แม่นแต่ว่า
แม่น
ถ้าเขาเปิดตั้งแต่อยุธยาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยแฮ่งสิอลังการกว่านี้
โอ้โห
ไอ้ นครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา
เออ มันสิ
สระบุรี
โอ้หลังจากสระบุรีขึ้นไปมันสิพาภูเขาเด้ตัวนั้นเนาะ
โอ้ภูเขาแต่ละลงปูนง่ายเนาะ
เออ อันนั้นแฮ่งอลังการเด้ตัวนั้นแฮ่งอลังการ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ฮะอยากให้มาเห็นอยากให้มาสัมผัสเนี่ยสิ่งที่หลายๆคน
ถ้าเขาเปิด
อาจจะบ่เคยเห็นนะคือจังบ่าวโบ้นะฮะแต่เห็นแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศฝากตอนพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นนำเนาะ
งาน
ก็ถือว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่
ไฮไลท์
เป็นทางด่วนลอยฟ้าอีกหนึ่งไฮไลท์ที่บ่าวโบ้กับบ่าวทองได้ผ่านไกลนะฮะมาจากโคราชจะกลับแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็เป็นคลิปที่เฮาสองคนถ่ายทอดเรื่องราวนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะพี่น้องฝั่งลาวเฮานะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บนะฮะ
อ่า แมนแมน
และก็สนับสนุนบ่าวโบ้กับบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ไปรับชมย้อนหลังได้ทางแฟนเพจนะฮะบ่าวโบ้นะฮะโซล่าเสียงแคนลาวนะฮะแล้วก็ช่องปีโป้โซล่าเซลนะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับไอ้ทอง
สวัสดีครับสบายดี
สำบายดีอ้าวอ้ายสำบายดีอ้าย
สบายดี
บ๊ายบาย
บาย
โอ้เบิ่งข้างหน้าคุณนายเอ้ย นี่ละจุดนี่ละอ้ายเอ้ยทางด่วนนะฮะ ลอดใต้นะฮะลอดใต้ถนนมิตรภาพอ้ายนะช่วงที่มาจากปากช่อง เนี่ยที่มาขึ้นทางด่วนจุดนี้เอ้ย
อื ม
นี่ต่อไปก็จะเป็นทางด่วนเนี่ยเพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จ
ยังเศร้ามองอยู่ ทางด่วน
นี่คือถนนมิตรภาพแล้วเด้อมุ่งหน้าไปทางปากช่อง ปากช่องพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย